ครับรูปหล่อตลอดคนนี้ครับแต่ว่าจุดอ่อนของะชานะครับคุณครูบอกว่าเป็นคนทำหน้าบึ้งแล้วก็ชอบขมวดคิ้วไม่ว่าจะอยู่ในอารมณ์ไหนก็ตามก็จะทำได้อยู่หน้าเดียวเท่านั้นเองคือหน้าบึ้งและขมวดคิ้วครูก็เลยเลือกเพลงพูดที่มีเนื้อหาและอารมณ์สนุกมากมาแก้ไขก็ไม่ทราบว่า ได้รับยาตัวนี้ไปแล้วดีขึ้นไหมครับอาการยาแรงใช้ได้เลครับใช้ได้เลยครับดูสิยิ้มแย้มแจ่มใสดีเลยนะครับถ้ายาแรงใช้ได้เราจะไปพิสูจน์กันนะครับไปเตรียมตัวครับขชาครับเพลงพูดจะช่วยให้ขชาหายจากคนเป็นอาการคนหน้าเดียวได้หรือไม่นะครับไปชมกันครับกับเพลงเมียนนาชาติขชาวีสครับ ใช่เองนี่ยาใ้ฉันมีเมียหลายนจับประวัตน,นั่งเครื่องบินส่วนตัวของชานไปส่งสวยเมียสวยคนตะวันเพราะว่าเมียฉันนั้นมีมากมายแม่พี่ตองครับครับวันจันเนี่ยผมเนี่ยนะก็ต้องนั่งเครื่องบินไปหานงครานเมียแขกถึงอินเตอร์เดียเลยเนอะโอ้อันนี้ คชามีเมียแขกอยู่บอกครับใ, so ใช่ครับโ <c oughs> อ้อนี่นาย uper, จาย re, ๋าเนี่ยเมียแขกเนี่ยชอบกินโรตีใช่ครับ <c oughs> แต่ว่าคนอินเดียรหรือว่าผู้หญิงอินเดียนี่โดนหมูไม่ได้นะครับ <finished? S 1> ทําไมครับ <c oughs> อา้าวเขาอิสลามโ,<อ>โดนมือหมูโดนมือมือพองมือพองครับโดนปากปากพองปากพองครับ <c oughs> โดนลิ้นลิ้นพองครับล <c oughs> ืนเลยเข้าปากแล้วไม่ไหวแล้ว ใหแคกแต่แปลกีเเมียเป็นสาวอินเดียสุดสวยใชไหลพอเมียเห็นผมรีบพนมมือไหลลว้แล้วมอบอุนไอให้ผมทั้วันโอ้แม่สวยจังเลยนายจ๋าอันนี้แขกพาหูรัตหรือเปล่านายจ๋าโอ้สวยจริงๆพี่ต๋องครับแล้ววันอังคารเนี่ยน,นะอ่ะ ผมเนี่ยก็ต้องสมสารบินไปหาเมียจีนที่ไต้หวันโอ้โหแบบไปสไกลเลยนี่กชามีเมียจีน้วยเหละครับโอ้อฟองใช่ไหมสูงยาวเข่าดีจังเลยอะ่ะนี่พี่กชาครับ เวลาทะเลาะกับเขาอ่ะอย่าไปหือกับเขานะทำไมครับพี่ก็ดูขาเขาสิยกขาทีก้านขอขับเลยมึงเอ้ยดูหน้าดูเอ้าเซ็กซี่แล้วเกินถึงมานทังแสนจะเหนื่อยปวดเมื่อยเพียงไหนไม่หว่นเขากอนต้องงวยคนสวยของพี่ นอนครับผม oh. นี่วันพุธนี่ต้องบินไปหาเมียม,ม่มคนนี้เปล่าใช่ครับไปบินไปที่วอชิงตันเลยนะครับโอ้โห oh, ไปวอชิงตันเลยอะ่ะ oh. สวยมากอ่ะอันนี้สงสัยจะเป็นคู่แข่งของน้องทาทาทําไม่ะครับอันนี้คงยังไม่ได้ทาใช่ไหมเนี่ยฮัลโหลสปีกด้ะแมไ้ได้ครับฮัลโหล what's your name My name is l i s a โอ้ลิซ่าโอเค you beautiful. ล Lisa, you and I go to พัทยาสลิปชายทะเลนอนนิ่งแย่สบายเฮ้ยพี่อะไรเนี่ยมาเมียผมไม่สุภาพตรงไหนพี่พูดทะลึ่งนะเนี่ยแย่สบายแย่แปลว่าอะไรแปลว่าใช่ครับเอ้าใช่สบายแย่สบายก็ใช่สบายหรือบ้านขยาเออ่บ้านกาชาแย่ทุลนทุลายออ๋ถูกแล้ว เ <Okay>, มียฉันเป็นชาวผิวขาวยังสาวเนื้อเป็นปลาฉันไปต้องให้ค้าเคียงค้าอยู่ทั้งรา oh. ตรีโอสวีกันละเอินี่ไปญี่ปุ่นอีกแล้วเหรอแน่นอนครับ โอ้โหพอวันพฤาษหัดนี่ผมเนี่ยต้องรีบบินไปหามแม่มิชิโกะมิชิโกะที่ญี่ปุ่นญี่ปุ่นเลยเหรออยากจะเห็นแล้วว่ามิชิโกะว้าวคนนี้เหรอมิชิโกะให้เอาาไม่ใช่เอาแบบนั้นให้ดิภาษาญี่ปุ่นเขาเหมือนทักทายสวัสดีให้ก็เห็นเขาบอกให้ผมก็จะเอา,อาไม่ใช่เอาอกเอาใจ อย่าใจร้อนอย่าใจร้อนมิชิโกะอ้าวไม่น่าเชื่อเลยผิวเขียวเหมือนวาซาบิเหลือเกินปกติญี่ปุ่นมันต้องขาวนะญี่ปุ่นอ่ะญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับญี่ปุ่นเหรอโอ้ดำปื้อเลยแฟนแม่ยนตก็อุ่นสุขโทยู่ในเกียวโตนุ่มในทีหลอนอ้อนหวานเมืออลิ้นจีหลอนรัก วนลงชั้นเต็มที่ฉันนี่รักไม่ได้ไปไหนแะจะพาไปที่ต่อไปครับวันศุกร์วันศุกร์กหผมต้องไปหาเมียพม,ม่าที่เมืองย่างกุ้งนะโอ้เลิศไหมวันศุกร์่ยต้องบินไปถึงพม,ม่าเลยเหรอใช่ครับเมืองย่างกุ้งนะแต่หลังไม่ต้องไปบินหนึ่งพม,มา่าหรอกเสียเงินเสียทองทำไมครับ ไปแถวร้านซีฟู้ดเมืองทองอีกเยอะแยะเขาย่างกุ้งกันในเพียบไปหมดมันไม่ใช่อย่างนั้นนะเพี่ย่ังไงอ่ะมันคนละย่างกุ้งกันมันมนชื่อเมือง๋อชื่อเมืองอ่ะออันนี้สาวพมา่าโอ้ดูตาซะดูตาทิวพม่าในตาแขกอันนี้สงสัยจะเป็นท่าพม่าแทงกบโอ้โหโอ้ เมียคนที่ห้าเป็นชาวพม่ารามานันเธอสวยเชิดฉันเป็นวิ่งจอบควันดวงใจที่คอยห่วงใยกลัวฉันแห้งตายเพราะเธอน่ารู้ว่าฉันเจ้าชู้ยักงใหญ่กล<อ>ัวฉันแห้งตายถ้ย่เธอเป็นไม้โศกสารโอ้โหนี่หน้าเขาเหมือนกบเหมือนกันเลยนะอิจฉาละสิอิจฉาดินี่อิจฉาละสิ เตกอยังสู้ขชาไม่ได้แล้วเนี่ยมีเยอะเหลือเกินเนมียวันต่อมาครับวันเสาร์ผมต้องไปหาเมียยวนชา,าวเวียดนามสาวยวนที่เวียดนามนี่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 โอ้นี่เออค่อยเหมาะหน่อยสาวยวนต้องผิวขาแบบนี้โอ้โหประธานโทษนี่ดูห่ดสาวยวนแล้วแหนมเนืองนี่ใหญ่กว่าขชาเลยนเนี่ยนะ ฉันบินมากลัวโดนล,ลูกลงเห็นหน้านองคอยหายไว้วันเธอเป็นเมียดีที่ฉันต้องการเธอเป็นแม่บ้านที่แสนใจดีเอา้าขชาครับแล้ววันอาทิตย์ขชาไปไหนอะไปหาเมียที่ไหน่ะ อะไรเงียบเลยครับพี่วันจิ้งจกเหรอไม่ใช่มีเมียจิ้งจกเหรอวันอาทิตย์ไปไหนไม่ได้เอาทําไมอ่ะต้องอยู่บ้านเฝ้าอีแก่มันฮเฮ้ยแม่ก็ให้เป็นเฝ้าบ้านแล้วก็ออกไปเที่ยวสิไม่ได้แล้วทายังไงอ่ะผมจะเอาตังค์ไหนแล้วไม่จะตังค์อีแก่อ๋ออีแก่รวยหุวถใครมาว่าครมาโอ้โหเอาเขาแล้วทําไงอ่ะอ้ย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 ลวมแมเม่ลมแม่ลมโอ้ยเฮ้ย

ติดแงกอยู่บ้านไม่งานเมียฉันพาไม่ใจมันนี่หมดทางไปห้าเมียนาชาสิเมียไทยคนนี้เธอเป็นเศษฐีพันล้านเอ้ยละนอนขชาบีสามครับ อ้าวนี่ไม่อาวล้วเหรอโอ้โหสบัดสบัดในที่สุดเป็นไงพระชาพี่รอกว่าไปไปกินกบข้างในเลยหนู่โอ้โหหน้าเป็นกบเลยขอเสนปรลมให้คุณต๋องชวนชื่นด้วยครับขอบคุณมากครับเชิญคุณปังครับ อ้าวสวัสดีกันอีกทีครับกระชาครับแมหมในฉา,านะครับมีม,ม,มีเมียเยอะขนาดนี้ในฉาเอาออสักคนไหมครับโอเอาคนสุดท้ายแล้วกันครับจะให้เลือก <c oughs> แหมตอนแรกตอนแรกตอนแรกก็ในฉา,านะครับเมียนานาชาติแต่พี่ดูไปดูมาไม่ใช่เมียนะครับ <c oughs> เป็นเพื่อนนานาชาตินะครับเป็นเพื่อนนานาชาติมากกว่า <c oughs> คนสุดท้ายนี่แหละภรรยานะครับ <c oughs> เป็นโชว์ที่สนุกดีมากนะครับ เลยทำให้มองข้ามเสียงร้องไปได้เยอะพอสมควรเลยนะครับค่อนข้างร้องยากเพราะว่าวิาวธีการเอื้อนเป็นแบบลูกทุ่งนะครับลูกทุ่งต้องเรียกว่าโบราณพอสมควรเลยเพลงนี้ก็เนื่องจากโชว์สนุกนะครับก็เลยทำให้มองข้ามไปได้แต่ว่าถ้าถามว่าจะให้คะแนนเรื่องความการร้องเนี่ยสงสัยคงเหนื่อยนะครับผมแต่พี่ชอบมากเลยอ่ะภรรยาญี่ปุ่นใช่ไหมมิชิโกะใช่ไหม พี่ว่าเปลี่ยนเป็นมิยาบิดีกว่านะครับขอให้โชคดีนะครับกระชาโชคดีครับคุณไก่ครับครับกระชาครับพี่เพิ่งรู้รสสิยมะชาเป็นอย่างนี้นี่แม่จริงๆเพลงนี้ตอนที่ที่ได้เห็นชื่อเพลงนี้แล้วก็ขชาเคนร,ร้อที่พี่นึกว่าโอ้โหตายแน่แแล้วเพลงนี้เด็กป่วยของเรานะครับแต่พอพอร้อมาเกินคาดนะพี่พี่ถือว่าร้องเพลงรทุกออกมาใช้ได้ทีเดียวนะถึงแม้ว่า ถึงแม้ว่ามันยังไม่ใช่ลูกทุ่งแท้ๆแ,แต่ว่ามันมีความยากอยู่เยอะทั้งทานองที่ไหลไปเรื่อยๆทั้ง7เมียเนี่ยนะครับแล้วก็ในเรื่องของการแสดงพี่ถือว่าเราอินเออดีๆมาจนถึงเวทีนี้เสร็จยังไม่หลุดคาแรคเตอร์ดีมากนะครับอาจจะมีจุดหนึ่งตรงที่ว่าเ,เวลาที่เราย้ำเข้าเข้าช่วงของแต่ละช่วงการส่งออกเนี่ย พูดถึงเมียฝรัง่งพูดถึงอะไรอย่างเงี้ยมันควรจะเน้นหนักกว่าน,นี้เพื่อจะเพื่อจะตัดบทอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ในส่วนของโชว์บางทีมันอาจจะมีเรื่องระยะเวลาที่มันดูหนืดๆด้วยด้วยธรรมชาติของโชว์ลักษณะเงี้ยนะครับก็อาจจะทําให้ดูมันสะดุดสะดุดไปบ้างแต่ก็ถือว่าขชาทําได้ดีเกินคาดทีเดียวครับโชคดีครับรับทชาครับขชาครับขอบคุณนะครับที่ยิ้มให้พี่สักที<อ>นะ พี่ขอพูดอีกอย่างหนึ่งนะพี่ว่าคาชาเนี่ยต้องได้เป็นหนึ่งในสามที่ชนะ f f เซีนปพี่ว่าพี่แทงหวยพี่ถูกแน่นอนอ่ะจริงๆพี่มั่นใจพี่มั่นใจแน่ๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเมียวันอาทิตย์เนี่ยพี่อยากเป็นมากเลย แต่เสียดายอะ่ะ I'm taken เพิ่นว่าไม่ไม่ทันละฉะนั้นที่ให้ยูเกียก็ไปมาค่ะ <laughs> <laughs> แค่นี้ค่ะแต่ว่าโชว์นี้เป็นโชว์ที่สนุกมากจริงๆต้องขอบคุณเมียทั้งเจ็ดของคชาด้วยที่มา <laughs> ที่มาเนาะแล้วก็ขอบคุณพี่ต่องด้วยนะคะมงั้นโชว์นี้คงไม่สมบูรณ์แบบเนาะขอบคุณมากๆ เมียหรือเปล่าไม่รู้แต่รู้อย่างเดียวว่าน่ากลัวทุกคนเลยดูแล้วพี่นาดยัยงไงไม่รู้ขอบคุณค่ะครับขชาา3ครับแล้ว